สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ นี่ โอ้รถหล่อ หล่อมากคันนี้ น่าจะ คันนี้ยางแตกครับวันนี้เสียคลาม แตกแบบสวยงามเลย <laughs> นี่ครับ แตกแบบสะใจเลยพรุนเลยครับ โอ้เป็นกระโปรงเลยนะนี่คลามเนาะ <laughs> โอ้ ชิลมากเสียคลามบอกธรรมดา โอ้ สีชมพูรถนี้บ้านโลกนะนี่ ทำไมลากเกียร์แรงแท้ เหมือนวิ่งอยู่เกียร์สามนั่น เห็นไหม
ถาม
โอ้หิน นี่ทางหลวงเจอนี่หวานเลย หวานเลย <laughs> โอ้เสียคลามครับ รถแตงรถแตง นี่ก็คือหนึ่งในทีมงานทีมดาราครับ โชว์เต็มที่เลยเห็นไหม สายลั่นสายลั่น มันเป็น ยางในที่เกรดต่ำครับมันไม่ได้เหยียบอะไรหรอก แตกเฉยๆ นี่รถพี่จะใส่ลายนี้แหละเดี๋ยวจะใส่วิ่งอ้อยก่อน อืมเท่
ลายลายนี้กับลายไอ้นั่นลายดอกสร้อยอะไรดี
ถามว่าไหนดีกว่าไอ้ไอ้ไอ้เนี้ยมันดีอยู่แต่พอเราเติมลมปุ๊บมันจะนูนตรงนี้เนาะทีนี้มันหมดเร็ว
ครับ
แต่หมดเร็วแต่มันไม่ค่อยรั่วเลย
นี่เพิ่งรั่วนี่
แต่เวลาวิ่งมันจะดัง
ครับ
ไม่ถ้าถ้ายางในดีมันก็ไม่รั่วเลย
อันนี้เป็นยังไงด้วย
มันเป็นยางในลองฉีกดูอ่ะมันจะไปเลย เนี่ย
เออ
ถ้าเป็นยางในโดยทั่วไปมันมันมันจะฉีกไม่ไปอย่างนี้เลย ดูอ่ะ
โปร
<laughs>
เป็นกระโปรงอยู่
เอาไปปัดล้อไหม ปัดล้อก็ไม่ทนขาด
ไม่คือหรอกเอาน้ำมัน
นี่อยู่หน้าอู่ประกันทำไมไม่เข้าประกันอยู่เคลมเหรอเคลมยางในใหม่ โอ
เออ้ ของบ่คือ
ก็คือไม่มันแตกเอง
เอาไปใส่ครับใส่กระโปรง
<laughs> อันนี้ใครน้องชายนะ
หนัก
อ๋อมาด้วย ให้พาเจมุกมาวิ่งด้วย อู้แต่ว่าใส่เต็มกล่องนี่ถ้าเอาตะข่ายเขียวนะผ้าแยงอะสเลมเขียวก็ได้
ผมว่าวิ่งเที่ยวเดียวหมดเลยไม่อยากถูก
ยี่เมื่อวานเหรอ
วันก็สองเที่ยวไหน
อ๋อ
วันละเที่ยว
ไปลงไหนนี่
ลงบ้าน
ตัวเองนะก่อสร้างเหรอ
ลงบ้านข้าง
โอ้ดูใส่หิน เยอะมากเลยครับ สายลั่น เสียคลามเลย อ่ะเดี๋ยว ทำงานครับแป๊บนึง นี่ครับ ใส่ยางในมิชลินเลยครับ เสียคลาม อู้ทำไมมันหนาแต่วะ ไม่ได้เหยียบอะไรนะ ยังในแตกเอง เอากี่เที่ยววันนี้
เดียวครับ
สองไหม
เดี๋ยวไปทำวงด้วย
อ๋อจะไปขับไมคโครด้วยขับเองเลยนะ โอ้ทำหลายอย่างเลย ขุดที่ไหน
ที่บ้านอ่ะ แกจะทำตาช่างอะไรมั้งข้าวมั้ง
พ่อนะ
ไม่ใช่ครับคนในบ้านนี่แหละ
อ๋อ โอ้บ๊ายบาย <laughs> โอ้รถน้ำมันครับ
สุดจัด สู้เขาครับสู้เขา สนุก โอ้ รถแตง สาวกับโรงเรียน โอ้ รถแตง แก้ว เร็วจัด ล้อล้อหน้ามันอ่อนไหมท่าน
ฮะ
ล้อหน้ามันอ่อนไหม
เดี๋ยวเช็คให้ วันนี้ไม่มีตำรวจหรอกวันอาทิตย์
อย่า
เขาพาเมียไปเที่ยว
ไอ้ว่าที่นี่แหละตัวอันตราย
<laughs> มันซุ่มเหรอ
<laughs> มันซุ่ม
แต่เราคิดเราไม่มีใส่มาเต็มกล่องเลยไหม
อืม จะเอ
ได้ได้
เมื่อวานผมใส่เยอะกว่านี้เมื่อวานสิบตันนี่เก้าตันนี่
นี่นะ ปกติเขาเขาให้ใส่กี่ตัน
เก้า เมื่อวานเกินเหรอเมื่อวานเกินตั้งร้อยกว่าโล
โอ้
แต่วันนี้ไม่เกินวันนี้พอดี
ห่วงนี่ใส่ไหมนี่
ต้องใส่อะไรครับ
ได้เกี่ยวข้าวแล้วรถเกี่ยวพี่ยังไม่ได้หาเบ็ดไปใส่เลย
ทำเหลือแต่รายละเอียดนิดหน่อย
ฮะ
รายละเอียดนิดหน่อยสายพานเล็กน้อย
อ๋อ
สิ้นเดือนนี้ก็ได้เริ่มแล้วนะพี่
น่าจะ นี่ของพี่ลูกค้าในบ้าน ประมาณสิบกว่าไร่ก็ประมาณยี่สิบนิด
อืมพอได้ ลองเครื่อง
ๆพอได้
ลองระบบ
มันเหลืองแล้วน่ะ
แจ๋ว
ยอมเลยเหรอ
ยบ <laughs> อยากหอนแล้ว ฮะ
อ๋อเนาะ
โอ้
ร้อนเบิดเลย
เสียคลามเสียคลาม
อะไร
ที่
น่อ เอาไป ไว้ตรงไหนตัว ไว้ในรถก็ได้มั้งเอาไว้มัดของ ไว้นี่เดี๋ยวมันปลิวไหม ปลิวโดนรถเขาอีกงานเข้า
เตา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 
หมอบเลยเนาะ มันหมอบเลยรถค้างมันตามหน้าด้วยหมอบไปเลย
ดูใส่หน้าเยอะกว่าหลัง
อืม
ขอจักทีเลยบอก
เดี๋ยว
มันดีกว่า มันดีกว่าเราไปขึ้น
ใช่ อันนี้ครับวิ่งรถละ แปดพันพร้อมดัน เดี๋ยวว่าถ้ามีอีกขอเพิ่มอีก คุ้มไหม พี่ว่า
แปดพันพร้อมดัน
ครับพร้อมเกรดด้วย
เออฮะ คุณคุ้มไหม
ก็ซื้อหิน สามพันกว่า เย้เดี๋ยว สุดจัด
ไหนอ่อนเกิน
ถนน
ไม่ยาก ไม่ดึงบ่
ดึงครับ ดึงแต่ดึงไม่แรง ดึงหน่อยๆ เออรถไม่ละครับผม
ใส่เยอะนะนี่เนาะเยอะไหม หนักคนนี้แหละแต่ข้างซ้ายนี่
นี่นะ
อี ครับ
เลขบัญชี
กสิกรครับ โอ้
เลยว่ะ
น่าจะเป็นทีมงานนั้นน่ะของไอ้อันเฉยๆอ่ะ
อ๋อต่อสิงโตทอง
ใช่ใช่ ใช่เลย นี่ครับ
กสิกรนะครับ
ครับ อ่ะ
ผมไปเที่ยวตรงตรงลำดวนนี่
เรียบร้อยตรงไหนไม่มีด่าน
ไม่มี
ไม่มี เขาก่อสร้างไม่มีตำรวจหรอก ครับครับของครับโชคดีครับผม
ไปแล้วพี่
สวัสดีครับโชคดีครับ อ่ะเดินทางปลอดภัยครับเสียคราม ไปลงที่ศรีณรงค์ครับตอนนี้ก็ ยางแตกอยู่ที่เมืองสุรินทร์ อ่ะ เดินทางปลอดภัยครับ เจ้าเมกา เจ โอ แปด ซี คันนี้ ไป อ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ